สวัสดีค่ะ ยายทุมจิกอกนี่ค่ะพี่น้อง กอกดิน กอกดินก่อน บรรยากาศดีพี่น้องกอกดินเนาะ พอดีดินก็อยู่ในโฮมพอดีเลย บ่ต้องย้ายหน้าย้ายหลัง <laughs> บ่ต้องย้ายหน้าย้ายหลังพี่น้อง กอกดินไว้ถ้าช่ำบักนาว บักนาวเป็นพิจิตรก่อน เพราะว่ายายทุ่มมัน เพาะเม็ดบักนาวเป็นพิจิตรนะ เพาะเม็ดมะนาวเป็นพิจิตรยายทุ่มเพาะเม็ดไว้ ขอบคุณค่ะ ฝนตกดีมากเลยค่ะ ดีคักพี่น้อง ยายทุ่มดีใจคัก มาค่อยแกนดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน ยายทุ่มกอกดินค่ะ กอกดินไว้ถ้าช่ำไว้ถ้าปลูกบักนาวเม็ดเม็ดบักนาวเป็นพิจิตรยายทุ่มเพาะเม็ดบักนาวเป็นพิจิตรไว้ขยายก่อน โอ้ยแต่มันดีคักพี่น้องเลยมันแรงมากเป็นนี่ละสินที่สี่ถ้าสินนี่บ่ตกก็คือเป็นสินที่สี่พี่น้องถ้าบ่ตกกะเมิดคำสิเว้าเลยบัดนี้เมิดคำสิเว้าพอหูข่าวทางบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้าจนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือโอ้พี่น้องเดี๋ยวยายทุ่มขอ